สวัสดีจ้า สิพาชมสวนเนาะจ้ะ เดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะจ้ะ มีดอกไม้ให้ชมอยู่นิดหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นดอกคอสมอสเนาะจ้ะ เออมีผึ้งมาตอมพอดีเลยนี่ มีผึ้งน้อยมาตอมพอดี ดอกไม้ต่างๆก็ระหองระแหงเนาะจ้ะเนาะนี่ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกระเทียมอะไรเนาะเนาะจ้ะเนาะนี่มีกระเทียมพริกยังเหลือกินอยู่จ้ะพริกก็ยังสุกให้ได้กินเรื่อยๆจ้ะพริกยังงามอยู่จ้ะบางบางบางต้นก็ยังเขียวๆอยู่จ้ะมองนี่ก็ลาดิชเนาะจ้ะเฮาก็ได้เก็บกินอยู่จ้ะคุ้มซื่อๆเลยจ้ะตรงใต้นี่สิเป็นดอกไม้ที่ปลูกจากหัวเนาะจ้ะใช้เวลาโดนพุ่นละจ้ะเดือนเมษาพฤษภาจังสิบานก็มีทิวลิปโคคัสแล้วก็เอเลียมเนาะจ้ะแปลงดอกไม้ก็เริ่มมีดอกหน่อยลงเนาะจ้ะมีดอก Dragon Snap งามๆเหลือให้ชมนิดหน่อยจ้ะกุหลาบนี่ก็สงสัยสิเป็นดอกสุดท้ายของปีแล้วจ้ะมีอยู่สองดอกผักที่เหลือยังพองามอยู่บ้างเนาะจ้ะแม่นพาสลีย์เนาะจ้ะได้กินเรื่อยๆอันนี้เป็นเออคือเรนโบว์ชาร์ตเนาะจ้ะสีงามๆทนหนาวข้างผักนี่ก็เคลียร์ไปเรียบร้อยเนาะจ้ะก่อนสิตัดลงกับ
นิดๆหน่อยๆเหลือมา
เล็มถั่วกินได้ได้กินนิดหน่อยจ้ะ
ถั่วหลงเหลือมานิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
เหลืออันนี้ก็แปลงนี้ก็เป็นสลัดปลูกสลัดต่อเนาะจ้ะดอกไม้ก็ตัดออกแล้วจ้ะตอนต้นฤดูก็มีดอกลูพินดอลฟิเนียมแล้วก็เอเลียมงามๆเนาะจ้ะให้ชื่นใจอันนี้ก็ปีหน้าก็อาจสิเกิดมาใหม่แล้วก็บานอีกรอบให้ชื่นใจเนาะจ้ะพุ่นละบานเดือนพฤษภามิถุนาเนาะจ้ะ เบิ่งผึ้ง มื้อนี้แดดออกผึ้งสิ คันมื้อใดแดดออกเด้อจ้ะ ผึ้งสิคึกคัก อืม มีแค่สองสามตัวฮะ เด็ดตัวน้อยๆ นี่จ้ะ วิวหลังบ้านเนาะจ้ะ มาเบิ่ง rainbow chard เด้อจ้ะ พอดีแดดส่องไหมจ้ะ งามงามนี่ แดดส่อง งามดีคักจ้ะ แดดส่องตรงลำต้นของ rainbow chard เนาะจ้ะ งามงามจ้ะ นี่ มีหลายสีเนาะจ้ะ เล่นก็เลยเอิ้น rainbow chard เพราะว่าสี อันนี้เป็นกระเทียม เป็นหัวที่ไว้อยู่กระถางดอกไม้แล้วเกิดใหม่นะเออพอดีแดดส่องมาดอกไม้กับหมอกหล่นใส่ดอกไม้งามดีจ้ะ งามงามจ้ะ สายแล้วเด้จ้ะ เกือบเที่ยงแล้วก็ยัง หมอกก็ยังทันได้ละลายหมดจ้ะ นี่มึงไปกุหลาบหล่นร่วงแล้วเนาะจ้ะ นี่ หมอกยังอยู่ยังติดอยู่จ้ะ งามงามจ้ะ อืม งามดีจ้ะ แปลงนี้พริกเนาะจ้ะ พริกปกติสิเก็บเฉพาะพอกินเนาะจ้ะ คราวที่แล้วพอดีหมู่คนจีนเพิ่นเก็บไปก็เลย ก็เลยเหลือสีแดงว่าหลายเพิ่นเก็บลูกสุกๆเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะ สิเอาไว้เรื่อยๆจน จนใบเขาร่วงพุ่นละจ้ะ แล้วจั่งค่อยสิ สิถอนเนาะจ้ะ แล้วก็ถอนแล้วสิเอากระเทียมนี่จ้ะ มีกระเทียมอยู่จ้ะนี่ กระเทียมนี่สิเอามาปลูกแทนพริกตอนที่ถอนแล้วเนาะจ้ะ แป้งแป้งนี่ก็ปลูกกระเทียมไปแล้วจ้ะนี่ ปลูกไปแน่แล้ว เดี๋ยวมาปลูกหอมกันจ้ะ เที่ยวนี้ปลูกเป็นร่องหัวไปจั่งซี้เลยจ้ะ บ่ต้องแช่น้ำให้รากงอก รอให้ยอดงอกให้ยาก เพราะว่ามันต้องผ่านอากาศหนาวจ้ะ ใช้เวลาโดนสั่วสิได้เก็บเกี่ยวเนาะจ้ะ เอาแบบนี้ไปเลยจ้ะ ช่วงนี้ดอกไม้ก็เริ่มปลูกได้เนาะจ้ะ พออากาศอุ่นขึ้นมาพุ่นละจ้ะ เดือนพฤษภามิถุนาดอกไม้ก็สิบาน ถ้าปลูกตอนนี้สิสวยงามก็ปลูกตอนเริ่มอากาศเริ่มอุ่น เพราะว่าดอกไม้มันสิตั้งโตได้เนาะจ้ะ แล้วก็มันก็สิดอกหลายดอกดกดอกงามก็ปลูกตอนอากาศอุ่นเนาะจ้ะ กระเทียมที่เป็นหัวเนาะจ้ะ ก็สามารถปลูกได้ตั้งแต่เดือนกันยายนจ้ะ อันนี้ปลูกตอนเดือนตุลาคม ตอนนี้ก็ยังปลูกได้จ้ะ ปีนี้อากาศยังอุ่นอยู่ ถ้าดินถ้าได้แข็ง ถ้าได้เป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะ ก็สามารถปลูกได้จ้ะ Hello. Are you coming down? You coming down? Are you coming down? ไม้ที่เริ่มร่วงในตอนนี้เราก็เก็บมากองรวมกัน แล้วก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักได้เนาะจ้ะ ถ้าอยากให้เป็นปุ๋ยหมักเร็วขึ้นเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้าบดเอาเนาะจ้ะ มันก็สิละลายเร็วขึ้น ปุ๋ยหมักก็สิเบิ่งงามเนาะจ้ะ บ่เป็นชิ้นๆ เป็นละเอียดชิ้นน้อยๆเนาะจ้ะ ใบไม้บดเอามาคลุมกระเทียมเป็นปุ๋ยแบบยางสาไปนำเลยก็ได้จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า